สวัสดีครับ แปลงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสันป่าเป้า อำเภอสันทรายนะครับ รูปแปลงตามนี้นะฮะ หน้ากว้างติดถนนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ สามสิบสาม เมตรครับผม แปลงนี้จะมีสวนกล้วยนะฮะ มีดอกไม้นะฮะ มีศาลา พักผ่อนนะครับ เนี่ยฮะ เจ้าของตกแต่ง ไว้ดีนะฮะ สวยงามร่มรื่นนะครับ ราคาประเมินประมาณละตารางวา หกพัน บาทนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่แปลงนี้ราคาขายอยู่แค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เนื้อที่หนึ่งงานกับยี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับ ใกล้โรงพยาบาลดอยสะเก็ด เก้า กิโลเมตรนะครับ เซ็นทรัล เฟสติวัล สิบ กิโลนะฮะ จากถนนเส้นหลัก ภายในตำบลนะครับ สามศูนย์หนึ่งสอง นี่นะครับ ถนนเส้นหลักเขากว้างประมาณ หก เมตรอะ เข้ามาถึงแปลงนี้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ฮะ อันนี้ถนนหน้าแปลงก็กว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ รถสวนกันได้สบายครับ จากแปลงออกมาถึงถนนเส้น หนึ่งหนึ่งแปด เชียงใหม่เชียงรายประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ อันนี้ถนนหน้าแปลงนะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมอยู่ อยู่ย่านชุมชนนะครับ ใกล้ๆแปลงถัดไปอีกนิดหนึ่งประมาณ สิบ กว่าเมตรนะฮะ ก็จะเป็นเขตของโรงเรียนนะนะฮะ ครับ สนใจยังไงก็ ทักมาได้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ